เพื่อนอยู่ไหม บ้านเพื่อนไง บ้านเพื่อน โอเคเราจะลงไป เราก็อยู่ในนี้แทน เราอยู่ในนี้ มา มีบิ๊กซ่าอยู่ โอเค เราจะ ต้องสร้างบ้าน โอเค เราสร้างแค่นี้พอไหม เพื่อน อยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน โอเค ตั้งบ้าน ปึ๊บ โอเค มาดูนี่ มา Roblox ใครเอา Roblox มา เออ ใครเอาอะไรมาขวางเต็ม โอเค เปิดบ้านดีกว่า แล้วเราก็ค่อยเข้าบ้านมาตอนดึกตอนใหม่ ทำไม แบบนี้ เรายังไม่ได้เก็บอาหารก่อน พ่อจ๋า อยากกินมะม่วง ตรงไหนมันจะมี มะม่วง โอเค เพื่อนสร้างบ้านให้หน่อย เป็นแผ่นเลย นั่นบ้านคน เผื่อจะเจอตุ๊กตาอีเกียก็ได้ ไม่มีเนาะ ไม่ได้ เขาไม่ได้เอาตุ๊กตาอีเกียมา เขาไม่มีให้เขาจะแถมอีเกียให้ โอ้ย มันอยู่ตรงไกล มับที่นะ มับ เว้ย โอ้ยนั่น อีเกียหลายตัว โอ้ย อีเกียนะเนี่ยเยอะจัง โอ้ย หลายตัว เอาไปก่อนเอาเรื่องมา แอบข้างหลัง
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed.
โอ้ย
Exit the building.
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยากอยู่ เฮ้ย มีเพื่อนมาด้วยเหรอ อาหารก็
Store is now closed. Please exit the building.
เปิดจะมีใครจ้างบ้าน
Exit the building. Store is now closed. Please exit the building.
ไม่มี ใครคุย
Store is now closed. Please exit the building.
Excuse me, the store is now closed.
Store is now closed. Please exit the building.
แอบนั้นนี้ปลอดภัยไหม น่าจะ อ้าว นั่นมีคนโทรหามา เขาวางสายแล้ว เราจะเขียนไว้อีเกียนะ โอเค เฮ้ยมีอีเกียอยู่บนห้องบอลด้วยโอ้โห มันชื่อ อ่ะ อ๋อชื่อของเรา พ่อจ๋ามีคนบอกพ่อ มีคนบอกว่า
Please exit the building.
พ่อจ๋า พ่อ พ่อ
Store is now closed. Please exit the building.
I think no way. <laughs> เข้ามาไม่ได้ แพ็ค คือ เสียงตดของตุ๊กตา
ลาซาด้า
ตุ๊กตาบอล
ของไทยวะ
อุ๊ยตุ๊กตาบอลตุ๊กตาบอลตุ๊กตาบอล
Exit the building.
มันคือ อะไรวะน่า มันจะเข้ามาไหมวะน่า
ไม่เข้า อ๋อ7
อยากเข้ามา
อ๋อ7 บาทเท่าไหร่นะ
แม่
มี80 สตางค์ด้วย
คิดเป็นบาทหนึ่ง
ของแม่เงินทอน
ครับ
The store is now closed.